เริ่มค่ะ เริ่ม A B C แล้วก็ D E F ทีนี้ G ใหญ่ค่ะ อันนั้นหนังสืออะไร อ๋อ แม่แปมรับคนงานที่กรุงเทพ โอเค ตัว G G แล้วก็ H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  I ถูกต้อง I ใหญ่ ทีนี้ทำ I ใหญ่ลูก I ใหญ่ค่ะ ไม่ต้องลบค่ะ เดี๋ยวมันขาด ขีดหัวขีดท้ายไปเลย ไม่เป็นไร อย่าพยายามลบนะคะ มันจะขาด I ตัวนี้ J ค่ะ ต่อไปทำตัว J ค่ะ ไม่ใช่สิคะ แม่ทำ I เล็กแล้ว หนูก็ทำ I ใหญ่นะ I แล้วนะคะ ทำ I ใหญ่แล้ว หนูทำ J J ใหญ่เลยทีนี้นะ J ใหญ่ ทำต่อจากที่แม่ทำ ทำตรงข้ามกับที่แม่ทำ เติมคำตรงข้ามกันกับที่ตัวอย่างทำ K ค่ะ K เล็ก ก็จะเล็กลงนิดนึง L ค่ะ L ค่ะ โอเค M เล็ก M เล็กจะทำเป็นตัว R ข้างหน้าหน่อยนึงนะคะ ทำปากโค้งๆนิดนึง จะทำถูกไหมวันนี้ จะฝึกดูว่าข้าวหอมจะทำผิดสักตัวไหม M ถูกต้อง N ใหญ่ค่ะ ทีนี้ N เล็กมีแล้ว N ใหญ่ ที่ครอบผมหนูไปไหนอะผมจะได้ไม่ปลิววะวะวะอยู่ อยู่ในบ้านเหรอคะ ไหนดูซิอย่าลบ อย่าลบ อย่าพยายามลบ อ๋อทำผิดเขียนให้ถูก เขียนให้สวยๆนะ จำได้ไหมเนี่ย N ใหญ่อะจำได้ทำเลยค่ะ ผิดต้องรีบลบ จำผิดก็ต้องรีบลบ โอเค N ใหญ่ค่ะ โอเค O ค่ะ O ค่ะ ทีนี้ทำ O ค่ะ ตรงนี้อย่าทำโค้งนะคะ ทำตรงนี้แหลมๆค่ะ มันจะเหมือน อุ้ยอุ้ยโอเค P ถูกต้อง Q ค่ะ Q
คิ
Q เล็ก
เล็ก
เพราะว่าคุณแม่ทำ Q ใหญ่แล้วคุณหลานก็ต้องทำ Q เล็กค่ะ
เอา
Q
เอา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 
เล็ก โค้งมาข้างหลังนะคะ ขีดลงไปค่ะ R เล็ก
อาเล็ก
R เล็ก
อา อา
ดูสิว่าจะได้กี่ตัว ทำได้ครบหมดไหม โอเคไหนดูสิ โอเคS S ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ถึงตัว S ไม่ลบ ไม่ลบ มันถูกแล้วลูก S เลยค่ะ S พยายามอย่าลบ S T T ค่ะ T เล็กค่ะ ทีนี้ทำ T เล็กค่ะ ถูกแล้วลูกทำตัว T เล็ก S ซันดวงอาทิตย์ T T T เล็กมันจะทำยังไงเป็นเครื่องหมายอะไรคะ บวก ถูกต้อง U
เยอะมาก
V ผมเนี่ยมัดขึ้นแล้วยังหลุดอีกเนาะ เดี๋ยว ที่ครอบผมหนูอยู่ในที่นอน W X อีก3ตัวก็จบแล้วลูก Y Y ค่ะ Z เก่งมากเลยค่ะ โอเค เอาให้ถูกนะคะ เอาให้ถูกนะคะ อย่าพยายามลบบ่อยมันไม่สวยนะคะ Z เดี๋ยวหนูจะทำการบ้านทำให้คุณครูดูนะคะ A ถึง Z ม E มีกี่ตัวคะ เติมลงไป มีกี่ตัว เติมเลขลงไปให้แม่ดูหน่อยสิ แม่ปล่อยช่องว่างไว้ให้หนูเติม 20เท่าไหร่คะ
6
26 เก่งมาก กขค ถึงฮอนฮูกมีกี่ตัวคะ เติมตัวเลขลงไปกี่ตัวเนาะนี่ 4อะไรคะ
40
44 ตัวเก่งมาก 4 มี2ตัวเรียกว่า 44 นะคะ
แทนแทนแทน
แทนแทนแทนบ๊ายบาย
40
บ๊ายบาย เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเอาหน้านี้มาให้ดูหน่อย ให้เพื่อนๆดูหน่อย โอเค
เอ้ย
ทีนี้จะฝึกอ่านกอไก่สระอะอ่านสระอานะคะ บ๊ายบาย